รายงานล่าสุดค่ะแฟนคลับบอกว่าล่าสุดนี้น้องลิซ่ากำลังจะบินไปที่ปารีสแล้วนะคะ แม้ว่าอยากจะให้น้องลิซ่าอยู่ที่ไทยสัก สาม เดือนค่ะ แต่ก็ต้องเรียกได้ว่าทริปนี้คือ enjoy มากๆ ไม่ว่าจะไปทานอาหารมากมายหลากหลายร้านดังเลยค่ะ ล่าสุดนั้นก็ทำร้านเจ๊ไฝแตก ล่าสุดนี้ที่งานเซลิงก็เรียกได้ว่าห้างแตกกันหนักมากค่ะ ทุกคนนั้นได้รับความสุขความอิ่มอกอิ่มใจไปกับน้องลิซ่ามากมายเลยล่ะแจกความสดใสแจกความน่ารัก และล่าสุดน้องก็จะเดินทางแล้วค่ะทุกคน ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีรูปภาพค่ะ แต่ว่าแฟนคลับก็คือมีการอวยพรให้น้องลิซ่านี่เดินทางโดยสวัสดิภาพแล้วเนื่องจากว่าแฟนคลับก็มองกันว่าก่อนหน้านี้ค่ะแอคขาย flight เนี่ยเขาเป๊ะเหลือเกินไม่ว่าจะจากปารีสกลับมาเกาหลี เกาหลีมาไทย และเขาก็ยังลงประกาศไว้ก่อนหน้านี้ว่าน้องลิซ่าจะบินจากกรุงเทพไปที่ปารีสนั่นเอง ซึ่งแฟนคลับบอกว่า flight บินที่เขาบอกว่าจะบินปารีสนี่ก็คือค่ำคืนของ สิบเก้า นี่เลยค่ะ อย่างไรก็ขอให้น้องลิซ่าเดินทางโดยปลอดภัย safe flight นะคะ คนสวย เดี๋ยวถ้ามีภาพคลิปของน้องลิซ่าที่สนามบินหรือว่าอะไรเป็นข้อมูลต่างๆ เดี๋ยวแอดจะรีบนำมาเล่าให้ได้ฟังเลย อย่างไรก็ขอให้น้องลิซ่ารักษาสุขภาพด้วยนะ เดินทางบ่อยเหลือเกิน ก็ขอให้น้อง enjoy enjoy กับทุก moment เช่นกัน และก็ขอให้น้องลิซ่าเดินทางโดยสวัสดิภาพค่ะ
Lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. Standing